สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สอนการใช้เครื่องพิมพ์ภาพ Double Heat Press นะครับ ซึ่ง Double Heat Press นี้สามารถนำมาพิมพ์เคสโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้หลายรุ่น ทั้งแบบเต็มรอบและแปะหลังสามารถพิมพ์แก้ว สกรีนเสื้อ นาฬิกา พวงกุญแจ และอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นการสาธิตการทำ iPhone เต็มรอบถึงขอบด้วยเครื่อง Double Heat Press นะคะ แรกเริ่มเราก็ต้องเปิด อุ่นโมก่อนนะคะ โดยวิธีการเอายางซิลิโคนวางตรงแคมนะคะ แล้วก็เอาตัวโมวางกดอย่างนี้ เราจะอุ่นโมให้ร้อนนะคะ แล้วกระดาษขาวรองก่อนใส่เครื่องนะคะ วางบนเครื่อง นะคะ แล้วเราก็หันเครื่องมานะคะ กดแนบลงให้แนบแน่นนะคะ แล้วก็เปิดสวิตช์เครื่อง เปิดสวิตช์เครื่องทั้งข้าง2หัวเลยนะคะ แล้วก็ตั้งเวลากดปุ่มโหมดครั้งที่1เพื่อตั้งเวลาอุณหภูมิต่ำสุด นะคะ กดเราตั้งไว้ที่325 ค่ะ 300 อุณหภูมิต่ำสุด 325 อุณหภูมิสูงสุด 325 เวลาตั้งที่ 120 วินาทีเองนะคะ เช่นเดียวกันฝั่งซ้ายมือตั้งอุณหภูมิต่ำสุดที่ 325 สูงสุดก็ 325 แล้วตั้งเวลาที่ 120 วินาทีเองนะคะ จากนั้นเราก็มา ระหว่างช่วงที่รอเราก็สามารถมาห่อเคสนะคะ
อันนี้ปกติเราก็ห่อกระดาษมาตัดกระดาษมาตรงนี้เสร็จแล้ววิธีการที่เราจะทำก็คือเราเอาตัวนี้มาติดตัวเคสแล้วก็ จัดวางให้สมดุลเหมาะสมเสร็จเราก็กรีดเป็นอย่างนี้ หลังจากนี้เราก็ติดสกอตเทป
ทำเคสเต็มรอบของรุ่น Double Heat Press ต้องใช้สกอตเทปที่กว้างนะคะ เพราะเราต้องไม่ให้มีช่องว่างของ อากาศเข้า
เสร็จแล้วเราก็ตัดตามแนวของตัวนี้เข้ามาตรงมุม อย่างนี้ เสร็จแล้วก็หุบเข้ามาเนี่ย เข้ามาอย่างนี้ก็พับจีบพับเข้ามา กดเข้าไปแล้วก็ติดสกอตเทป ที่ตรงมุมเลย
เอาด้านเล็กเข้าก่อนนะคะ แล้วค่อยกด ค่ะ ตอนนี้เวลาก็ได้ที่แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่า เครื่องอุณหภูมิถึงที่เราตั้งไว้นะคะ ตอนนี้เราก็เอาเคสที่เราห่อแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ห่อเรียบร้อยแล้ว ยกฝาเครื่องขึ้นนะคะ เหวี่ยงไปด้านข้าง เราคลายออกนิดเดียวพอนะคะ เพื่อเอาโมด้านในที่เราร้อนอยู่ตอนนี้ใส่เคสเข้าไปนะคะ พยายามใส่ลูกกล้องด้านไหนก็ด้านนั้นนะคะ ด้านเดิม จากนั้นก็กดลงไปที่ซิลิโคนเหมือนเดิมนะครับ ท่อนตรงนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องกดให้แนบ แล้วกดล็อกนะคะ จากนั้นเราก็หันเครื่องมากดแนบลง ทีนี้เรานับตั้งกดสตาร์ทนะคะ เพื่อนับเวลาถอยหลังเพียง 120 วินาทีก็คือ 2 นาทีเท่านั้นนะคะ เคสก็จะเสร็จโดยสมบูรณ์ ซึ่งเราก็การันตีได้ว่าเราทำได้เร็วที่สุดเลยนะคะ เพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้น ค่ะ ตอนนี้เวลาก็ถึงแล้วนะคะ ก็มีเสียงร้องเตือนแล้วกดปิด stop เพื่อเสียงหยุด จากนั้นก็เปิดหันเหวี่ยงเข้ามาคลายออกมานิดเดียวนะคะ เพื่อเอาโมนี้ออก เราดึงเคสออกจากตัวโมแล้วเอาโมเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ รักษาความร้อนเอาไว้ แล้วกดลงเพื่อ warm โมไว้ตลอดเวลา จากนั้นเราก็ฉีกกระดาษออกเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าหมึกจากกระดาษนะคะ จะไปติดที่เคส ช่วงนี้ต้องใส่ถุงมืออยู่นะคะ เพราะว่ายังร้อนนะคะ ไม่สะดวกแกะออกเลยค่ะ ต้องรีบฉีกออกก่อนที่จะ เย็นตัวนะคะ แล้วก็วางธรรมดานะคะ เดี๋ยวมันก็จะเย็น ตัวลง
เห็นไหมครับว่าการทำเคสเต็มรอบด้วยเครื่องนี้ไม่ยากเลย Idea2Click เป็นเจ้าแรกที่นำเข้าเครื่องทำเคสเต็มรอบมาในประเทศไทย เรามีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญมากกว่าใคร และทางเรายังมีเทคนิคพิเศษและเคล็ดลับต่างๆ ที่สอนพิเศษเฉพาะลูกค้าเราเท่านั้น สนใจอยากเป็นเจ้าของธุรกิจที่กำลังอินเทรนด์คืนกำไรไว อย่ารอช้านะครับ รายละเอียดเพิ่มเติม 083-034-0895 089-452-3504 www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com Idea2Click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด